สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ข่าววันนี้จากจังหวัดระนอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งราย พร้อมของกลางเป็นยาบ้าและยางพาราเถื่อน รวมหนักกว่า 2 ตัน ในพื้นที่ตำบลปากจั่น อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเฝ้าตรวจบริเวณริมท่าแม่น้ำกระบุรี หลังพบเรือหางยาวติดเครื่องยนต์ขนยางพาราแผ่นดิบข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้าน และมีชายฉกรรจ์ช่วยลำเลียงใส่รถกระบะ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเพื่อเข้าจับกุม แต่ผู้ขับขี่พยายามหลบหนี เจ้าหน้าที่ติดตามเป็นระยะทางกว่า 20 กิโลเมตร ก่อนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ พร้อมของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่ง และผู้ต้องหารับสารภาพว่าเสพยาเสพติดจริง ต่อมาผู้ต้องหารับสารภาพเพิ่มเติมว่า ได้นำยางพาราที่ลักลอบนำเข้าจากฝั่งประเทศเมียนมา ไปจำหน่ายยังร้านรับซื้อยางพารา เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปตรวจยึดยางพาราแผ่นดิบจำนวนกว่า 2,660 กิโลกรัม หรือประมาณ 2 ตัน เจ้าหน้าที่แจ้งสิทธิและข้อกล่าวหา ก่อนนำตัวผู้ต้องหาและของกลางเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป นี่คือสถานการณ์การจับกุมสินค้าเถื่อนและยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดระนองค่ะ